ก hey, he uh, uh, ับน้องเมลตาสบายดีเด้อเนาะทางบาเวเพิ่นพ่อกันตั้งแต่อยู่พุ่นเด่อบาะมหัศพรงขอดสบายอย่บงอไเ้ยอยู่บ้างสบายอยู่ขอธรรบชาสัดบอ กับสบายดีสบายดีว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเลต่างประเทศก็ขอยินดีตอนขับเข่าสุซองเบาทาวันเท่าอีกแล้วมาพบมาพ่อเบาถามันนี้ทางเบาถาก็ได้มาหาทางเอยตาเพื่อนเนาะือว่าทางเบาถาก็ได้มาเป็นครั้งแรกเนาะือว่าใกล้กันเน,ะนานกกนนนเเะกับน้องป่าเพื่อนโม่ไก่กันปานในเอตากับน้องป่าือว่าติดติดก,กันเนาะทางเบาทากับเาเคยมาจาาเกือบเนาะมากับเบา สีพอง้ะก็ลุงไงเนาะมาือนี่โอเคทางมอตากันิได้เขออ้าไปหาทางเอยตาเนเลยเสบายดีเด้อทางแม่ทางเอ,เอ,อ,อต่าเคค้ยคนันนี่เป็นน้องของเาบ่เ,เอ,เอ,อาตาลูกของนอ้องชายของแม่ทังแม่เป็น เป็นแม่ของน้องต้าโอ้โดูดูมาเยี่ยมเมืองดานเนาะเออมาไปนำลูกมาแล้วไปนำลูกแล้วก็ได้เมือกาลูกโอ้ไปน้องบานมาจักมุ่งวานนี่ยวางบ่ายมุมบ่ายหอดบ่ายมุมตอนตอนตอนบ่ายตอนตอนเว้นนี่เนาะตอนเว้นมาจัดการหนึ่งพันไปห้องหมออยู่ใส่เมย์อยู่สวรรค์บ่ห้องหมอแข่งได้พ่าวบ่คือจังไงได้ทำาด้ ใธรรำมาสัตว oh. ์โอ้ดี้ดเนาอก็รรมาสตว์จกใมาได้แม่โดเห็นได้ง่าย่เชมจิตจักจั่งจเยอะแต่กางคืนกวมืนนแหละ ไปนี่กับที่เข้าที่เข้าไปหอด้วกับใครยื้อนำทางออกนำทางออกบาเข้าไปทำเป็นสวุมงค์ชอยูชนะสองชิ้นพูดอยังนีอดทอดกระม้อยไปได้เขาใช้เวลสีนะแต่ว่าเด็กน้อยถึงแห้งหนีเนาะจากโลก่อนไหอันซีฟมงหหาซีเงาะมเด็กน้อยจากโลเอเด็กน้อยหันสองโลก้าสองโลก้าโอ้ใหญ่เนาะคือว่าทำมาลาย่ ไโเกี่3โลเนาะอืมทแม่นเนาะเดี๋ยวแม่มาแต่พาลูกไปพุ่นก็ยังบ่ได้เมือบ้านนะบ่ได้เมือแล้ว่ทราบ่เมือหางพุ่นแลกพ้องลูกหันแฮงพุ่นแลโดโดผู้อปูทรายแมู่ายโอ้ได้ายเนาะด้โอ้กเพิ่นก็กําลังอยู่เนาะ โยให้อยู่กรรมนะบ้านนี้เนาะกรรมบัานนึจังมือก็าไหมแม่ว่าว่าคันแน่เพิ่นอยู่ได้เดียวให้อยู่แน่ระวังผิดหนึ่งผิดปใายนี่แหละอย่างโมได้นี่ให้ไรซิปซิปปลายขึ้นไปเนาะซิปมือนะหรือว่าซิปมือหรือว่าตัดสุดเด็ดท้องแม่เนาะนี่อย่างเพิ่นบ่ได้นะขอคุ้งยันขอคุ้เพิ่นบ่ได้โยันนเพิ่ใครหลอกคนโตกอยู่คนเย็นอยู่ดอกเนาะ เจอหาพื้นหาดูอ่เนาะโอ้โนขึ้นกปุกแม่คุกเลยเพรพอว่าแม่บม่ได้นอนเลยสามยังไม่ได้นอนเลยลูกคนแรกบนอนหนละลูกคนแรกโอ้แต่เพจน้องเพิ่นกระโบเอาอีกเนาะกระเอาเท่านี้พะว่าเพิ่นเป็นไทรอยโอ้เป็นไทรอยเดี๋ยวเพิ่อเฮนี่นี่เพิ่งเป็นเป็นไทรอยโอ้ยยังไหลูกอีกอันตรายเรื่อไทรอยเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดให้แม่เมื่อยเนาะเฮ็ดให้แม่เบาอยากตอนนั้นได้เผ็ดหน่อยไทยร้อยนี่เป็นแบบอากาศ้อนๆนี่เมื่อยได้ซาเห็ดล่องมวยเนาะติดฉันแล่วกันโดยเอาสั้นทางเ่าฐาน้วครับเ่าสีพองน้อยสได้เข้าไปค่ัทางเอต่าก่อนกันเร์สเสร็จเด้อโดยสบายดีเนาะพวก ป้าแต่มาผมพอกับบ่าวเวียดมาหนิกับน้องแเวลตาสบายดีเด้อเนาะทางบ่าวเวียดเพิ่นพอกันตั้งแต่อยู่พุ้นเนาะแต่สามสี่เดือนที่แล้วค่ะค่ะใครเนี่ยเมนหาก่ะครบเดือนเดือนหนึ่งกับสองมื้อหากเรื่องได้เดือนหนึ่งเมนทังเบิ่งมันที่สิบนี่แหละมาสิ ผูกแขนพื้นบนเลโอ้มแขนขึ้นเือนเลยเมนมัดแขนออกแต่พื้นแต่พายน้ำเมนเมนบอว่าตั้งแต่มายังท่านได้ผูกแขนเลยตั้งแต่เมนเป็นจากะไรเมียเจ้าได้ละเรีอบ้อยคอยนำเดือีนึ่งแล้วใครแน่ยบอ่ะนียแนเตน่จนูนมวันนี้ไปเอจสิปีนึ่งปีนึ่งสิบห้าสิบหกมื่อโอ้ังคิดดื้อ เดี๋ยวไปน้ำแข็งโมกขมนอกเบลตาดูดูขอลุกบ่าวตากับเนื้อเนาะโมกขมคือมีลูกน้อยแต่กปต้อง่วงปุต้อง่วงเข่าใจญ่ก็มือถือเลยนะเมนผ่าอ้อมชักผ่าอ้อมเนื้อโอ้สชมพูปี่เมนหนึ่งสามจีเทอร์โมคัมเมนเนี่ยแต่แล้วคนนู้นก็ช่วยกันฟังนี่กินกินข่าวนี่เปลี่ยนกันผัวผัวกินแล้วกะผัวกินยาเมียไม่กินเปลี่ยนกัน เมนีมนทางเสาโมกเป็น,นแข็งแหงบ่แข็งแห้งนี่แล้วเพราะว่าทางสามุกเป็นเพราะว่าเฮาป่านะเฮาปฏิยูไพ่มันเมนมินมีแต่กินน้ำแน้ำอุ่นน้ำหยังกันนะแต่ว่าแบบเข้ากันมวยงอแนว่นักนั่หยังกันแหละมันสิเครื่องแพรนะบัตรเงี้ยมันยังดีเท่าคักปันได้ได้เดือนหนึ่งเนาะเมนแต่แต่ว่าใช่เพิ่นสิมาลุยงานต่อกับพังเบิ่งปฏิชีพนี่แหละ คือหลังจากนั้นก็สิมาลุยการลุยงานโตความสัตย์ในบวไยเนี่ยเพราะว่าหนุกอันบวบมันเบิดซะตั้ง่าหมดไปกับมันบมีรายได้เมนแมนเพราะว่าลูกกะโอ้ยติ่กินนุ่มนี่สองมาซื้อเพิแมเมนเมนจึกดนุ่มกะนี่สามแสนแปดสิบพันปลาบลานี่กล้องหนึ่งกินได้เต่แห่มือกล้องหนึ่งหนาวกินเก่งเลยกินเก่งจิ้มมือต่อหกแสนจิ้มมือต่อพันหนึ่งอ่ะเมนปาหนี้เดือนหนึ่งกะ สามกล่องนี่เขาว่าย่านบ่กุ้มจะเื่อกล้องใหญ่เด้อกล้องพันกว่าบาทมัมีสีทุงเด้มีสีทุงกุมมีได้ื่อไว้ชั่นไโอ้มันก็แต่ละเดือนนี้ยังน้อยนึงบ่จอดอือโดยอาสสิได้เข้าไปหาทังน้องตานกด้สิเด้อโสบายดีเนาะสบายดีโอ้ย sởm bài đi đó thằng ừ. à, ta nó rồi haha cái bẩn thế nào cái bẩn nó có đó nó toàn nó đó <exemption should that makekommen> <coughs> น้องตาพอนีเจอในคลิปเนาะเอเปนบ้า่ตัวจริงมาเลยน้องตาพอ่ีกใจเหอนาัเยอพรหะว่าข่อยบุเคยมาสักทีเอเนาะตึ้เคือสิบหูเนาะโอ้ยมาตั้งแต่มาทั้ง่เลยมาหมดตอนเป็นโคตรเลยเนาะเป็นนาฬ่เลยมตลอดเลยทำอาวุธโบราณกับถนย่างเนาะ มาม่นี ider, ici, hmm. ่ไปหินหน้าเลยโค้ชศีหลังมอนี้ก็ได้่ะครับมาแต่ห้องหมอเพราะนี่นตมาเมื่อวานนี่นูเป็นจังไรขอดมายอดอะไเบืองหมอขอดสบายยู่บ่บม่เนาบ่สบายย่้อดธรรมาสตว์บ่ ดีแต่ทำมาส่เนาะแมวนี่ชวนลายพันีบไปกันเลยแต่ว่าพอสบายนี่แต่น์เนาะันเอากีดันไผ่สะเข่าเนาะ่ายากช่างไซส์อพันได้สะไผกับกล้องตีนไผอันธ์ไปใช่กะอพ่นไปชมรถดด้วโดย อันนี้นะผู้เมาหรอน่ะเมาสีพองอย่างพู้ท้องว่าหมกกำหมวเวนพวกหนูส่วนเาเนาะตามผู้เฒ่าผู้เ่าเนาะเอากันยิงผู้เฒ่าพวกหนาหมกกำหมวเวนได้บมาสีฟองเพราะมันจักห้อนมาจักยังต้องทนเม่นจะสีออกก็ได้เะเม่นออกจากนี่ก็ได้ห่อนจะไลยต้องนเอาเกี่ยวข่าวเกี่ยงยงห่อนแหนตั้งมาเขาขึ้นไปได้ไมับกอนได้ไปยุ่โฮมยังอะไรบ่ได้เด้บ่ได้เอันี้ พอนกงดอเนาะพอนก็ต้องสุจุพอนได้เพ่งดีนี่นให้เบิไหวกน้องเ็ลูกเลยเ็น่นอนรัสบายอยู่บ้างบุญหายบ้องคือบุหายบ้างทำนาบอือซาลูกบ่ทานี่เกิดประพัดทิศหนึ่งนี่สิบ่หประมาณสิบปลายเมื่อเกินไปแล้วเริ่มเลยนะเริ่มจังมู่ขึ้นไนเริ่มแบบ รู้สึกแบบว่าห้เก่งกูเก่านะดูมีแต่หายก็ห้ยนะในเดือนหนึ่งแค่หายวันเดียวหายแล้วก็เอาน้องไม่คนกินแล้วก็แไม่เพิ่มมาแต่แต่เดือนนี้บวกขึ้นกันเลยเดือนนี้จะเป็นแบบนี้เดือนนี้จะเป็นแบบนี้ลดน้อยการพัฒนาของ์ดโน้ตนะบิดมือหนึ่งจักหมอนี่ทางน้องนี่กระขางเว้นแบบนี้แก สาโอ้สามหมึ่เมื่อคืนบัดสองหมเมื่อนานสามหมหมอบักไงหมหนึงพรปนพี่น้องใขรอกอันเพราะว่ามันฝนตกเนาะมันยินเนยตากฮอทเนาะ ห้อนกระซูยังมออยู่ฮ้อนหอกำอยอนอนก็ตงสูบฮ้อนใหงดี้อนกระซูได้อาบน้ำเมาหนอนบัดมาสะพายเขาอีกรดมพาอีกกลัวหัวอีกจิกตีนจิกอีกสะพายเขาว่าสิพ่องบัดนี้เอาผ่าจี้หัวจิกตีนไปอยู่ฮ้นกคือิบากองเนาะนี้มันฮ้อนได้กอน วลาเพื่อนคนเดียวไปกันจะพ้นการกันจะพ้นใจเอาไปก่อนเขาน้องโม่น่นาเม่โอ้ป้าอันเชาเขาบาลีมาไปอันอยู่ห้องโม่แนเนาะบุก็ห้องม่ห้องโม่ข่งม้โอ้ยอยู่้นจักมือกอเมื่อเดียได้สบายอยูสนนาะอไปหอนกาอมือกนเลย มอใหอดโงนเาดิหอเยเดอจมูกชิดมองหาิเดหอดือวมาด่าน้องอาสิพอมก็นังทำไงนะมองหาชิดกระเทือนเราชิดกัิกระืนเนี่ยภาษาเปืี่ยนมาได้ผมตกงานไหนขึ้นมาผมตกปลาเปืี่ยนเบิดเนาะว่ามันอันนั้นเลย ดินหาวเขาใหม่ยังบ่ทันเจ็บเนาะมันตกสิก็เริ่มเจ็บแล้วบัดเนาะแม่นก็ว่าหยังเก็จ็บแ้คนแห้งตบ่ทันพี่เา้นนีหงอือมูน้ําใละมาซอยนําโอ้ดะองเจ้าก็นอนนี่ได้บ่นอนนี่ก็นพระใ่อืนี่ว่านอนนํากพี่บ่แม่นอนอไปนอนพี่จ้ะ ขวนนี่ักลูกนี่นะ่อลเโอ้ใหญ่เลยเนาะนี่บอได้อบ้มปอย่างเนาะใหญ่ว้าแขงมีชื่อชมมากะทั้งเอเพิ่งกินอะไรใช่ข้ามรับเนาะชมเพื่อนมอยกินเลยเนาะพวกชกเนาะเอนอยันถึงได้อ่เมเมวัสากับ ต้องกะล้ำในเนาะกินข้าวกินน้ำนี่เพิ่นให้ยังละกินตำหัวข้าเนาะส่วนลายอยู่ภายนี่ถ้ากินข้าวแล้วไ่จ้าหรอกกินน้ำอืมให้กินกับอะไรกินไลน์ในเนาะกินในเนาะก้าว่าสีอยู่จักมือเนาะสี่อยู่จักมืออาการเอ็มใ่ไหมจัมืออาการเนาะแต่ว่ายามก็ได้นี่ทีหนึ่งทีเจ็ดมือเนาะ แต่ว่าอยู่ได้แห้งดี17 18มือเช้ามือแห้งดีขาดชลลายเพราะวิไฟอยู่ได้หรอกเนะขาดชลลายก็จะอยู่แต่ยังไม่ได้กัดจุดมือจุดมือ10มือแต่เงินใจเคยอยู่อยู่ภายบ่บ่มีกอะไรอยู่ภายอยาเย็นเนาะบ่่ยาเย็นกับวัตถิกินบ่่ฟาตัดฟาตัดบัตถิบัตถิกินอยาเย็นนะบ่อบ่อบ่อสีฟองกินกินเมนกินได้ยาเพื่อนบ้างมาให้มีแต่แบบ น้ำอุ่นกินน้ำอุ่นตั้งเนี่ยกินน้ำเย็นนี่เมนน้ำห่อรกับใหยกินอันนี้เป็นไม่ให้กิ้นห่อรอันนี้ขอดเนี่ยนะขอดทำประสา์บอกว่าเป็นไห้มันแบบอยี่ยไห้มันโคตรมันอย่างเนาะเป็นห้องว่าไห้มันกันนั้นเลยอันเสาไวไเขากินน้าหอรน้ำยาอนดีเนีเาะอาบกัอาบน้ำหอด์นี่เนาะเลยตัวตัวได้เลยตัวชอากัอาบบ่ ฮันบ่าวบ่าวชิพ่อคุณบอกว่าอ่านน้ำห่อนี่เย็นได้ผลหรือไม่บ่เอาเอาบวกคือได้บวกคือเขานี่เขานี่ว่าห้อนเขานี่ขวัเพิ่นอยู่ภายนี่มันเป็นแบบเมื่อไหร่ก็มันแบบแก้เคล็ดอย่างการนาจักยากนะแล้วเขาคือเขาอยู่ภายนี่เขาไปอาบน้ำห้อนี่มันเย็นผลบ่ยังไม่นะอานน้ำมันบานเขาแช่หน้าเลยพี่น้องเลยนะเหนละ เมตุพัชรน้ำเวลานแล้วพี่น้องเลยน้ำก็มีน้อยเลยเนาะน้ำไม่เห็นน้ำยาฮานุ่มอะไรแม่เลยน้ำยาน้ำดีน้วยดิผมเนนอเนาะเป็นเมฆของน้องตาบอัะมาเมื่อวานนี่ ทางเปื่อนเปื่อนหัวผัวมันเป็นนั่นเนาะทางเห็ดใหม่ดิเนาะือข้าวโพดตุกแบบอันก้าผมตุกฝนตุกดินนี่มากแบบไม่ได้ดิข้าวโพดตุกแห้งสิใครนี่เป็นดินด่างที่บมต้องรู้ไม่ทราบเช่นใบชะเกือบโอถอยเกือบยางเลยแต่ปัญหาลมเนาะมันเื่นละหมื่นผัวน้ำใกล้เลยมาเห็ดซอยน้ำมันกะโอ้ ภากตะนีกเฮดว่านีตะบอนกับอุบานีเลยอุบานีเลยันี้นจัดเลยเนาะใช่นี่ยต่นตกลงมาพอดีเย็นชุ่มเย็นเร็ดกันเองบ้หรือว่าทางทีมงานยูทูบเฮทซอยอยู่บาวันเซอยเนาะเน่ยเด้ ว่าจไดัฒนเขากะโดยสีบรบกวนทั้งนอพ้นเนาะให้นอกพนรัะพรนะที่หาทั้งนองตาพิ่นพักพรเนาะเลยเลยเลยโอ้ยอาสาเนาะแต่เบิงรอบๆทังขางบริเวณของบ้านนองตาเนาะพนเนาะโอ้ยติ์น้อาตาปุ่งแห้งติบู่ว่านี่สมัยดีเด้อทังใต้เนาะโอ้ อือเก็บเป็นอู้หึโอ้หายเลยทานนี้อู้หูโอ้ตาหมอกฝนต้มอย่างนี้ต้มใหม่ทางเอ็ดทางหลงตา n นอาบบ่เนาะหลงต้มเนาะตาใบอย่างนี้เนาะางัวร้ องตาพ่นเบีนชาบ้านสองคนกัประมาณเนาะห้องน้ำองนายเป็นกะมีเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะใครเนาะบ้านี่้ต้มน้ำโอ้ต้มน้ำหาทั้งน้องตาพ่นเนาะตมอะ้อันนี้วยังไงล่ะ ใบเป้ Flight, าใบเป้าโอ้กินแบบไข่น้ำนม oh, oh, หมอกกันปะดูนะว่าเพิ่นอาบเพิ่นโอ้ให้เพิ่นอาบเพิ่นยังเนาะใบเป้าต้มอาบนะนี่มันอันนี้อันนี้สิพนเนื้อเนี้ยอันนี้นะผลั่นจิพิทามต้มน้ำนมโอ้ต้มน้ำนมไข่นีน้ำนมออกมาเพิ่นเลยโอ้แล้วแล้วขึ้นต้มอะต้มมัอะไรก็ได้อะไรก็ได้อบ่มีหมอเนาะหมอนนิดหน่อยเนาะ อ้เดี๋ยพันสีเอานี่ต้มน้ำนุำ่มน้ำหมอบได,วด,วด้วยหมอ,อมีหมอนหน่อยรยุดนิะตต้นลายะฮะน้ำมอกไกินแล้วกัรโอนต้นก็ดีเลยให้มันมียาเนอะเพามีน้ำน้ำ,นำอมอกฮนะใ่ไปต้หลาย อวน้ำนุ่มบนกรม้เปกติู่บวยังยังมีเลยนะโอ้ย oh, ังมีเลยสมือนบนนี้เนาะทางินสามืเนาะ้นมนในโอ้โอ้ฝนนตีอเนาะ น้ำก็ได้ยุดเลยปะเีนออาสาไางหน้ายังขานี่ตัวชามัดเนาะช่หมดชยใ่ลไดยุดชามคนก็มาถามมันโอโหชแล้วเออปิดก้นเนาะเพราะว่าเายังยากีะมคนอ้อยกลาเนาะคนปลูกอ้อยกันลา ไ่งาบันเนาะกาเเนาะสดีเด้อเนาะเออเโอเคพ่อแมพี่น้องานี่มอตา่ะได้ขอโทษจบกิบุญนนี้เด้อท่ามอทาว่าพิพาการใหมจะขอโทษของพ้าพ่อแม่พี่น้องทานี่มอตา่ะนได้กลับเข้ามาสบายดีสมัยดี